สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย เรื่องเล่าตะเกียงเจ้าพายุจะมาคุยเรื่อง เรื่องห้างรัตนมาลานะครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่าย ตะเกียงเจ้าพายุไอด้า แล้วก็ ตีรัตนมาลาครับ ที่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป คือห้างรัตนมาลาเนี่ย ขายของหลายอย่างนะครับ ไม่ได้ขายตะเกียงอย่างเดียว แต่ว่าเป็นที่รู้จักกันว่าหากจะซื้อตะเกียงเจ้าพายุไอด้ารัตนมาลาเนี่ยก็คือเขาเป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับ ตะเกียงเจ้าพายุไอด้า ส่วนเต็กกี้เนี่ยเป็นผู้แทนจำหน่าย ตะเกียงเจ้าพายุเปโตแม็ก อ่ะวันนี้มาพูดเรื่องบริษัทรัตนมาลาจำกัด บริษัทรัตนมาลาเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่บนถนนพหุรัตน์กับตรีเพชร เป็นบริษัทมุมฉากยาวไปตามถนนสองสายนี้ เจ้าของคือนายซุ่นใช้หรือนายชัยบำรุงตระกูล เดิมนายซุ่นใช้เปิดร้านสยามตรีเพชรครับ ขายหมวกยี่ห้อบัตสลิโนและบัต และบัตเตอร์เล อยู่ฝั่งตรงข้าม เมื่อกิจการดีขึ้นและรุ่งเรือง จึงได้ย้ายมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เปิดร้านรัตนมาลา เมื่อเปิดนะครับ ก่อตั้งราวปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นห้างใหญ่มีตู้กระจกแสดงสินค้าจากต่างประเทศ เปิดไฟสว่างไสวครับ จำหน่ายสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ เช่นเครื่องครัว เครื่องสำอาง เครื่องประดับ อัญมณี เครื่องแต่งกายชาย น้ำหอม เครื่องแก้ว ถาดกระเบื้องลงสีลายดอกไม้ มีหูล็อกเก็ต สินค้าดังของห้างก็คือแผ่นเสียงตราสุนัข ถ่านไฟฉาย เอเวอเรดี้ ตะเกียงเจ้าพายุอีดด้า จักรเย็บผ้า วาลิทัส และแตร แบลสแบน เกานอนของฝรั่งเศส ต่อมาในสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ซึ่งเริ่มตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สิ้นสุด พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานตราครุฑอันเป็นตราแผ่นดินอย่างใหม่
ลาบปลาดุกซุปหน่อไม้
อธิบายนะครับ ตราครุฑเป็นตราแผ่นดินอย่างใหม่
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างปลาดุกย่างลาบปลาดุกซุปหน่อไม้
ซึ่ง ซึ่งแทนของเก่าสำหรับประดับห้างรัตนมาลา
ข้าวเหนียวส้มตำ ไก่ย่างปลาดุกย่างลาบปลา
เนื่องจากพระองค์ทรงโปรดสินค้าโด่งดังอีกอย่างหนึ่งคือหมวกลูกเสือสักหลาดครับ ปัจจุบันนี้เนี่ย ห้างรัตนมาลาจำกัดและบริเวณโดยรอบได้ถูกรื้อทิ้งไปแล้วครับและได้สร้างห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้า เป็นการร่วมทุนระหว่างธนาคารไทยพาณิชย์กับบริษัท Land and House บนเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ ซึ่งเป็นที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วน มหากษัตริย์ ชื่อห้างสรรพสินค้าดิโอลด์สยามพลาซ่ามีงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก เอ่อจะมาพูดเรื่องครุฑอีกทีนะครับครุฑที่ไปรษณีย์กลางนั้นน่ะ สมัยจอมพลแปลกได้แก้ไขให้ปีกพญาครุฑกลางออกเลียนแบบนกอินทรีของนาซีเยอรมันครับ ที่ท่านนิยมนับถือ คือ เป็นครุฑรุ่นใหม่นะครับไม่เหมือนครุฑรุ่นเดิม นี่ก็คือ เรื่องราวนะครับ ของห้างรัตนมาลาซึ่งก็มีรูปนะครับมีรูปเป็นโปสการ์ดกระดาษนะครับแล้วก็ ผมเอาไฟล์เนี่ยไปทำลงแผ่นสังกะสี อย่าง อย่างในคลิปนี่แหละครับอันกลางเนี่ย เป็นรูปเก่าเดิมเลยครับซึ่งเป็นครุฑแบบเก่า หลังคาแบบเก่าครับ รถลา และการแต่งกายของคนเนี่ยก็ยังนุ่งโจงเสื้อละคอราชปะแตนแบบเดิมอยู่เลยครับอันนี้เป็นรูปถ่ายในปี สองพัน สี่ร้อย หกสิบเอ็ด ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับด้านซ้ายเป็นห้างรัตนมาลาเหมือนกันครับ แต่ว่าระยะเวลาห่างกันเยอะมากเพราะว่า เป็นภาพถ่ายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับครุฑเป็นครุฑใหม่แล้วเห็นไหมครับนี่คุยเรื่องครุฑเก่ากับครุฑใหม่เห็นไหมครับมันต่างกัน หลังคาก็แบบใหม่แล้วครับมุงกระเบื้องแบบใหม่ ผู้คนในรูปก็แต่งกายแบบสมัยใหม่แล้วครับ สองรูปเนี่ยน่าจะถ่ายห่างกันราวห้าสิบปี โดยประมาณนะครับ แล้วก็มีรูปห้างรัตนมาลาซึ่งเป็นรูปวาดนะครับ อันข้างล่างนะครับ ซึ่งของเหล่านี้ได้มาจากโปสการ์ดกระดาษนะครับ แล้วก็เอามาทำไฟล์ใหม่ แล้วก็ทำสกรีนลงแผ่นสังกะสีครับ เนี่ยครับก็มาทำคลิปไว้แบ่งปันเพื่อนๆถึง เรื่องราวของห้างรัตนมาลานะครับ เผื่อ จะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ ไว้สำหรับผู้ที่ เริ่มมาจุดตะเกียงใหม่ หรือเริ่มสนใจตะเกียงเจ้าพายุ แล้วก็ได้ยินคำว่ารัตนมาลาเพจรัตนมาลา ห้างรัตนมาลาซุ่นใช้เป็นผู้แทนจำหน่ายครับที่ไปที่มามันก็เป็นแบบนี้แหละครับณปัจจุบันเนี่ยจุดที่ตั้งเนี่ย เป็นห้างดิโอสยามพลาซ่านะครับจุดที่ตั้งของ รัตนมาลาก็ยังทำรูปทรง คล้ายๆเดิมอยู่ แต่ว่าเป็นอาคารตรีเพชรครับของดิโอสยามพลาซ่าว่างก็ไปดูได้ครับณปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ เนี่ยครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับ ที่เอามาทำไว้ในคลิป แบ่งปันเพื่อนๆสมาชิก ข้อมูลบางส่วน ก็เอามาจากเพจของเฮียเซ้งเล่าเรื่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากที่ท่านทำไว้แล้วตัวผมเองก็มาทำ ไว้แบ่งปัน เพื่อนๆสมาชิกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่อดทนฟังผมพูด จนจบ มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ